ที่เคารพค่ะกราบคารวะครูทุกท่าน
หน่อย
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อทัศนีย์ จันทรานะคะอายุห้าสิบปีอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะตอนนี้ เป็นผู้ควบค้นอยู่ที่ สวนป่านาบุญสองที่อำเภอชะอวดนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็น นักศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านแล้วก็ขอจบที่หกเดือนด้วยค่ะ ส่งการบ้านกสิกรรมค่ะส่งไปในไลน์คุณรู้นิดหน่อยแล้วค่ะ มีมีมีภาพด้วยอยากให้แชร์ให้สักนิดนึงค่ะก็คือ ตั้งแต่ที่เรามาเรียนรู้นะคะที่ วิธีการดูแลพึ่งตนเองทำกสิกรรมนะคะจริงๆในในในบ้านของเราเราก็มีผักมีอะไรกินของเราอยู่แต่เราบางทีเราก็ไม่ค่อยสนใจที่จะกินเขาเพราะว่าเหมือนมันไม่มีค่าค่ะเหมือนมันไม่มีค่ามันจะมีอยู่ตามริมรั้วมีอยู่ที่เราปลูกทิ้งๆไว้อย่างเงี้ยเราก็เลยมองไม่เห็นว่ามันมีความสำคัญว่าเราจะต้องนำมาใช้อะค่ะแต่พอนี้ พอเรามาศึกษาตรงนี้เอ้าเราเห็นนะคะแล้วก็วันที่เราช่วงที่เราติดโควิดนะคะ เราก็ได้ ได้ หันมากินผักเพราะว่า มันไปซื้อไม่ได้ซื้อก็ลำบากเนาะใช้เขาไปซื้อดังนั้นเราก็รีบเก็บรีบเก็บพอดีได้ ก่อนหน้านั้นก็ได้ขอไปจากที่ทางภูผานะคะน้องต้นหลิวก็ส่งมาให้ค่ะอันนี้ก็คือดาวดอยนะคะอันนี้เม็ดมะละกอของภูผาเพาะไว้ยังยังยังไม่ได้ออกจากแก้วเลยค่ะเดี๋ยวถ้ามันเข้าโตสักหน่อยก็จะเอาไปปลูกค่ะ ผักในสวนของเราค่ะอันนี้ก็เป็นถั่ว เขาเรียกว่า ถ้าภาษาบ้านเรียกว่าบักแปบ <laughs> บักแปบนะคะเดี๋ยวเอาไปลงได้แล้วค่ะที่มันมีต้นแล้วค่ะอันนี้ก็ ไปเห็นดาวดอยนะคะแต่ก่อนนู้นไม่รู้จักดาวดอยว่ามันเป็นต้นยังไงพอเรารู้แล้วไปเห็นอ้าวมันมีอยู่ข้างทางนี่นาตอนนั้นก็เลยถอนต้นเข้ามาเลยค่ะมันอยู่ข้างทางก็เลยมาปลูกไว้ก็ได้กินวันละนิดละหน่อยแล้วก็รอรอให้มีพันธุ์เยอะๆนะคะอันนี้ก็อ่อมแซ่บปลูกไว้นานแล้วค่ะแต่ก็ไม่ค่อยใส่ใจกินค่ะแต่พอเรา มีโอกาสมารู้คุณค่าของเขาก็เลยมีตั้งศีลไว้ว่าจะกินดาวดอยกับอ่อมแซ่บวันละวันละห้ายอด <laughs> อันนี้เป็นต้นผักหวานนะคะได้เพาะไว้ยังไม่ได้กินค่ะปลูกไว้ละลงดินไว้แล้วแต่ยังยังไม่ได้กิน นี่ค่ะก็คือผักที่เราปลูกไว้แต่เราไม่ค่อยสนใจกินค่ะตอนนี้ก็หันกลับมากินเขาแล้วนะคะก็เห็นประโยชน์ของเขาว่าเป็นผักที่ปลูกทิ้งไว้เราก็ได้กินตอนที่เราลำบากนะคะอันนี้ก็เป็นเม็ด อ่าเขาเรียกอะไรอะ ฟักหอมค่ะลูกฟักหอม เอาไปหยอดหยอดหยอดไว้ตามริมรั้วค่ะเขาก็เกิดแล้วค่ะตอนนี้ยังไม่ได้กินเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยใส่ใจที่จะปลูกจะนั่นเนาะอันนี้เป็นผักหวานบ้านค่ะผักหวานบ้าน ก็อันนี้ก็ปลูกไว้นานแล้วเหมือนกันก็นานๆกินค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเห็นคุณค่าเขาก็หันกลับมากินผักที่ไร้สารพิษของเรามันก็น่าจะดีกว่าที่เราจะ ไปซื้อของกินเนาะ อันนี้ก็เป็นมะนาวโหค่ะปลูกไว้มีต้นเดียว มะเขือพวงค่ะ <laughs> แล้วก็มีผักผักในสวนเอ้ยผักสวนครัวเราก็มีกันแทบทุกคนอยู่แล้วเนาะในบ้านเราอันนี้ก็ทำน้ำหมัก มะกรูดค่ะไว้จริงๆก็ทำไว้นานแล้วแหละเอาไว้ล้างจานค่ะแต่วันนั้นเห็นครูรู้ขวัญท่านบอกว่า เอาไปทำเป็นน้ำซักผ้าได้อะไรได้แต่ใช้ ทำอะไรนะที่เขาทำเพิ่มอะค่ะตอนนี้ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำค่ะที่มากวนๆแล้วจะเอาไปทำน้ำยาอเนกประสงค์อะค่ะ แล้วก็ได้หมักปุ๋ยหมักปุ๋ยไว้ที่ อาจารย์พุทธเขาแนะนำค่ะเอาเศษผักเศษอะไรไปหมักน้ำซาวข้าวบ้างอะไรบ้างอะค่ะ ก็ได้เอาไปลดครั้งหนึ่งอะค่ะเอาไปลดผัก ก็จะพยายามใช้เขาเรียกว่า กสิกรรมพึ่งตนเองค่ะก็จะเรียนรู้แล้วก็จะพยายามที่จะ เอามาใช้กับตัวเองกับครอบครัวของเราค่ะ ก็มีการบ้านส่งประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อยินดีด้วยค่ะ ของที่มีอยู่นะตอนนี้เราเอามาใช้ประโยชน์แล้ว แล้วก็จะรู้ว่าอ๋อมันประหยัดได้ตั้งเยอะนะ ถ้าเราใช้อาหารที่เราผลิตเองแล้วก็ค่อยๆปลูกเพิ่มด้วยนะคะ ดูมีพื้นที่เยอะอยู่ ยังมีพื้นที่ที่จะปลูกได้อีกค่ะ
พื้นที่พอมีอยู่ค่ะแต่ว่าไอ้ความที่ว่าอ้างว่าไม่มีเวลาแล้วก็หาแต่เงินเนี่ย <laughs> มันก็เลย
อ่า อันนี้น่ะ ไม่ไม่มีเวลานี้จะอยู่ที่อ่า ต้องตรวจว่ามันมีขี้เกียจอยู่ด้วยหรือเปล่า
มีค่ะมี
ค่ะ
การบ้านตัวนี้เอาส่งเอาส่งท่านสมณะไปแล้วค่ะเมื่อเช้าที่การบ้าน
อ๋อ แล้วส่งสมณะไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะขี้เกียจเนี่ยขี้เกียจ
ท่านสมณะบอกว่าเอาให้ไปแล้วไม่เอาคืนค่ะ
อ่าทางแห่งความฉิบหาย <laughs> ค่ะ อบายมุข หกนะข้อที่หกขี้เกียจค่ะ อ้างว่าไม่มีเวลาอ้างว่าเช้าไปอ้างว่าเย็นไปอ้างว่าหนาวไปอ้างว่าร้อนไปอ้างว่าฝนตก <laughs> ผัดวันไปสุดท้ายสมบัติก็ไม่เกิดนะคะสมบัติก็จะไม่เกิดนะต้นไม้ก็จะไม่ได้เกิดค่ะเรายินดีด้วยกับอาแตงไทยค่ะที่จะได้พึ่งตนมากยิ่งขึ้นนะจากเราเห็นประโยชน์นะคะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ท่านต่อไปเป็นอาเอี้ยงไหมคะอาเอี้ยงนะ ถ้าผิดพี่โสภาบอกได้ค่ะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะขอ ขอโอกาสเรียน
เอาเลยใจเย็นๆทำได้เลยค่ะปรับหน้า
ขออภัยค่ะ ชื่อกาญจนา ขออภัยค่ะ กล่าวครับ